นะคะหน่อใหญ่ซะด้วยนะจ๊ะก็กำลังมีหน่อจ้า นะจ๊ะหน่อใหญ่ซะด้วยนะเมื่อกี้นะคะ เคยทานครั้งแรกเองเนาะนะคะลองทานครั้งแรกดูเนาะนะคะ หน่อไม้ผัดใส่ไข่ นะคะก่อนมะกอกนะคะแหมพูดผิดไปนิดหนึ่งนะคะ มะกอกจ้ามะกอกป่านะจ๊ะมะกอกป่านะจ๊ะต้นโตมากเลยนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นะจ๊ะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะจ๊ะยำ สายใกล้จะเที่ยงนะจ๊ะเรามี ป่า นะคะมาหาของป่ากันดูซิว่าเราจะเจออะไรกันเนาะนะคะพี่ๆนะคะว่าเราจะเจออะไรในเดินเดินต่อไป แบบมีความหวังนะจ๊ะมีความหวังว่าเราจะได้เจออะไร <laughs> นะจ๊ะก็มีหน่อไม้เดินดูรอบๆก่อนค่อยเอากลับบ้านกันนะจ๊ะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดองหน่อไม้กันนะจ๊ะแล้วก็ต้มจืดกระดูกหมูแต่วันนี้พี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะเจออะไร ในป่ากันนะจ๊ะเดินเดินเดินนะ เคยทานครั้งแรกเองเนาะนะคะลองทานครั้งแรกดูเนาะนะคะ หน่อไม้ผัดใส่ไข่ นะคะก่อนใหญ่ๆเลยนะต้นโตๆหน่อไม้ผัดใส่วุ้นเส้นอะ เดินดูรอบๆก่อนค่อยเอากลับบ้านกันนะจ๊ะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดองหน่อไม้กันนะจ๊ะแล้วก็ต้มจืดกระดูกหมูแต่วันนี้เดินดูรอบๆก่อนค่อยเอากลับบ้านกันนะจ๊ะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดองหน่อไม้กันนะจ๊ะแล้วก็ต้มจืดกระดูกหมูแต่วันนี้นะจ๊ะ นะคะต้นใหญ่เลยนะมะกอกป่ามะกอกป่า นะคะมะกอกป่านะจ๊ะเพื่อนๆเคยเห็นมะกอกป่ากันหรือเปล่าน้ำใหญ่ๆเลยนะต้นโตๆหน่อไม้ผัดใส่วุ้นเส้นอะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นะจ๊ะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะจ๊ะยำ สายใกล้จะเที่ยงนะจ๊ะแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะเจออะไรในป่ากันนะจ๊ะเดินเดินเดิน นะคะหน่อใหญ่ซะด้วยนะจ๊ะก็กำลังมีหน่อจ้า นะจ๊ะหน่อใหญ่ซะด้วยนะเมื่อกี้นะนี่นะคะเดินไปเดินไปนะคะลองทำดูนะคะหน่อไม้ผัดใส่ไข่ มาเจอต้นมะกอกป่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นะจ๊ะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะจ๊ะยำ สายใกล้จะเที่ยงนะจ๊ะแล้วนี้ก็มี ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นอร่อยอ่ะนะเดินเดินต่อไป แบบมีความหวังนะจ๊ะมีความหวังว่าเราจะได้เจออะไร <laughs> นะจ๊ะก็มีหน่อไม้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นะจ๊ะกับช่องน้ำน้าบ้านและสวนนะจ๊ะยาม สายๆใกล้จะเที่ยงนะจ๊ะแล้วนะคะหน่อใหญ่ซะด้วยนะจ๊ะก็กำลังมีหน่อจ้า นะจ๊ะหน่อใหญ่ซะด้วยนะเมื่อกี้นะคะ เคยทานครั้งแรกเองเนาะนะคะลองทานครั้งแรกดูเนาะนะคะ หน่อไม้ผัดใส่ไข่ นะคะก่อน นะคะก็ นี่นะคะหลายลูกเลยเนาะนะคะดูต้นของเขานะสวยสวยสูงด้วยนะนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นะจ๊ะกับช่องน้ำน้าบ้านและสวนนะจ๊ะยาม สายๆใกล้จะเที่ยงนะจ๊ะเราเดินเดินต่อไป แบบมีความหวัง นะจ๊ะมีความหวังว่าเราจะได้เจออะไร <laughs> นะจ๊ะก็มีหน่อไม้นี่นะคะเดินไปเดินไปนะคะลองทำดูนะคะหน่อไม้ผัดใส่ไข่ มาเจอต้นมะกอกป่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นะจ๊ะกับช่องน้ำน้าบ้านและสวนนะจ๊ะยาม สายๆใกล้จะเที่ยงนะจ๊ะแล้วจ้าลูกโตๆนะคะจะประมาณนี้นะจ๊ะมะกอกป่านะคะหนูต้นหนูต้นข้างหลังหนูต้นหนูต้นนะคะต้นใหญ่ๆเลยนะต้นโตๆหน่อไม้ผัดใส่วุ้นเส้นอ่ะอร่อยนี้ก็มี ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นอร่อยอ่ะนะคะ เคยทานครั้งแรกเองเนาะนะคะลองทานครั้งแรกดูเนาะนะคะ หน่อไม้ผัดใส่ไข่ นะคะก่อน นะคะก็ นี่นะคะหลายลูกเลยเนาะนะคะดูต้นของเขานะสวยสวยสูงด้วยนะนะคะ ขอบคุณนะคะ นะคะก็ นี่นะคะหลายลูกเลยเนาะนะคะดูต้นของเขานะสวยสวยสูงด้วยนะนะคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนค่อยเอากลับบ้านกันนะจ๊ะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปนองหน่อไม้กันนะจ๊ะแล้วก็ต้มจืดกระดูกหมูแต่วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะเจออะไร ในป่ากันนะจ๊ะเดินเดินเดิน ป่านะคะมาหาของป่ากันดูซิว่าเราจะเจออะไรกันเนาะนะคะพี่ๆนะคะว่าเราจะเจออะไรในอร่อยนะคะลองทำดูนะจ๊ะแล้วก็หน่อไม้ที่เขาเอามาทำเป็นเหมือนหัวปีอ่ะเอามาทอดใส่ไข่ใส่หมูสับนะจ๊ะ ป่านะคะมาหาของป่ากันดูซิว่าเราจะเจออะไรกันเนาะนะคะพี่ๆนะคะว่าเราจะเจออะไรในนี้ก็มี ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นอร่อยอ่ะนะหน่อไม้หน่อไม้เอ๊ะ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 หน่อไม้หน่อไม้นะคะหน่อไม้มีหน่อหรือเปล่าดูซิดูซิ นะจ๊ะโอ้ ว่าเจ้าลูกโตๆนะคะจะประมาณนี้นะจ๊ะมะกอกป่านะคะหนูต้นหนูต้นข้างหลังหนูต้นหนูต้นนะคะต้นพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ก็มี ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นอร่อยอ่ะนะ ป่า นะคะมาหาของป่ากันดูซิว่าเราจะเจออะไรกันเนาะนะคะพี่ๆนะคะว่าเราจะเจออะไรในพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ป่านะคะมาหาของป่ากันดูซิว่าเราจะเจออะไรกันเนาะนะคะพี่ๆนะคะว่าเราจะเจออะไรในเจ้าลูกโตๆนะคะจะประมาณนี้นะจ๊ะมะกอกป่านะคะหนูต้นหนูต้นข้างหลังหนูต้นหนูต้นนะคะต้นอร่อยนะคะลองทำดูนะจ๊ะแล้วก็หน่อไม้ที่เขาเอามาทำเป็นเหมือนหัวปีอ่ะเอามาทอดใส่ไข่ใส่หมูสับนะจ๊ะเนื้อดูรอบๆก่อนค่อยเอากลับบ้านกันนะจ๊ะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปนองหน่อไม้กันนะจ๊ะแล้วก็ต้มจืดกระดูกหมูแต่วันนี้นะคะในป่าเนาะกำลังมองอยู่นะคะจะมีตำลึงหรือเปล่าจะมีเห็ดหรือเปล่าหน่อไม้มีไหมนะคะพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นะจ๊ะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะจ๊ะยำ สายๆใกล้จะเที่ยงนะจ๊ะแล้วใหญ่ๆเลยนะต้นโตๆหน่อไม้ผัดใส่วุ้นเส้นอ่ะอร่อยนะจ๊ะ นะคะต้นใหญ่เลยนะมะกอกป่ามะกอกป่า นะคะมะกอกป่านะจ๊ะเพื่อนๆเคยเห็นมะกอกป่ากันหรือเปล่านะ ป่านะคะมาหาของป่ากันดูซิว่าเราจะเจออะไรกันเนาะนะคะพี่ๆนะคะว่าเราจะเจออะไรใน นะคะก็ นี่นะคะหลายลูกเลยเนาะนะคะหนูต้นของเขานะสวยสวยสูงด้วยนะนะคะ ขอบคุณนะคะอร่อยนะคะลองทำดูนะจ๊ะแล้วก็หน่อไม้ที่เขาเอามาทำเป็นเหมือนหัวปีอ่ะเอามาทอดใส่ไข่ใส่หมูสับนะจ๊ะเราก็จะมาดูกันว่าเราจะเจออะไรในป่ากันนะจ๊ะเนื้อนี้ก็มี ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นอร่อยอ่ะนะนี่นะคะเดินไปเดินไป นะคะลองทำดูนะคะหน่อไม้ผัดใส่ไข่ มาเจอต้นมะกอกป่า เคยทานครั้งแรกเองเนาะนะคะลองทานครั้งแรกดูเนาะนะคะ หน่อไม้ผัดใส่ไข่ นะคะ ก่อนมะกอกนะคะแหมพูดผิดไปนิดหนึ่งนะคะ มะกอกจ้ามะกอกป่านะจ๊ะมะกอกป่านะจ๊ะต้นโตมากเลยนะมะกอกนะคะแหมพูดผิดไปนิดหนึ่งนะคะ มะกอกจ้ามะกอกป่านะจ๊ะมะกอกป่านะจ๊ะต้นโตมากเลยนะ ป่านะคะมาหาของป่ากันดูซิว่าเราจะเจออะไรกันเนาะนะคะพี่ๆนะคะว่าเราจะเจออะไรในมะกอกนะคะแหมพูดผิดไปนิดหนึ่งนะคะ มะกอกจ้ามะกอกป่านะจ๊ะมะกอกป่านะจ๊ะต้นโตมากเลยนะนี้นะคะในป่าเนาะกำลังมองอยู่นะคะจะมี